วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถพรมแดง dyscity ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูในแต่ละคันนะครับ เป็นรถ P f i n i o n 3,899,000 บาทนะครับ แล้วก็ Tesla Roadster 4,499,000 บาท แล้วก็ Lamborghini Huracan นะครับ 4,899,000 บาทนะ รถแต่ละคันไอ้เหี้ย แตะแบบแตะ 4 ล้าน แตะ 5 ล้านอะ ก่อนจะไปดู 3 คันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ คันแรกเนี่ยก็จะเป็น P f i n i o n เนาะ ราคาอยู่ที่ราวๆประมาณ 3,890,000 หรือเท่าไหร่ไม่รู้ ถ้าอยากรู้ก็ลองไปดูใน Discord dyscity กันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูสักหน่อย คันนี้ช่วงล่างไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า นิ่งๆนะครับคันนี้ ประมาณแบบรถกาชา GTB อะไรประมาณนี้ แรงเร่งไม่ค่อยสูงนะครับ แต่ว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะถึกนิดนึง หรือเปล่า <laughs> test max speed ครับ max speed อยู่ที่ 283 284ครับ พอได้พอได้ ถือว่าแรงเลยคันนี้ แต่ก็ไม่ได้แรงสุดในบรรดาพรมแดงทั้ง 3 คันครับ ข้อเสีย รถคันนี้คือผมไปเจอมาครับคือชนแล้วมัน โมเดลค่อนข้างที่จะพังง่ายมากครับ แบบว่าหลุดไปเลยอะชนปุ๊บรถหลุดไปแล้วแบบเสียโฉมเนี่ย <laughs> ดูฝากระโปรงดิ อ่ะก็ประมาณนี้แหละ เออมันไม่ได้ถึกแบบที่คิดว่ะมันก็บางอยู่นะ ค่อนข้างที่จะบางเยอะเลย ชนนิดเดียวก็พังละ test ช่วงล่างนะ อันนี้ช่วงล่างก็ถือว่า นุ่มอยู่ แต่ว่าโช้คไม่ค่อยดีนะ เนี่ย เดี๋ยว test ให้ดูเลย เดี๋ยวเรามาลองนี่หน้าเราพอ ถ้านุ่มจริงมันจะแบบไม่ค่อยกระโดกเลย อันนี้เอาไปสัก7 เต็ม 10ไป เร่งไม่ค่อยแรงแล้วก็ช่วงล่างยังไม่ค่อยดีสุด แต่ถือว่าใช้ได้เลยอะ เลี้ยวง่ายครับคันนี้เลี้ยวง่ายเลี้ยวง่ายทุกคันแหละพรมแดง ถ้าไม่รู้ว่าลองเอาไปหนีไม่รู้ว่าจะยิงยางยากไหม รถมันค่อนข้างจะเตี้ยมาก เตี้ยอยู่ เลี้ยวบวก S นี่เลี้ยวดีเลย spacebar ไม่แนะนำแล้วเลี้ยวไม่ไปเลย อันที่สองก็จะเป็น Lamborghini Huracan ครับ ลองกันเลย นะครับโมเดลประมาณนี้นะครับ โมเดลก็แบบถือว่าสวยสวยจัดเลยใช้ได้นะ จะลองไป test max speed โอ้โหคันนี้เร่งโคตรแรงนะบอกเลย คันนี้แบบสุดๆแล้วสุดสุดสุดอันเนี้ยอะไรวะ พูดไงดีวะ1 ใน 3ว่าสุดสุดจัดของพรมแดงอะ ไม่รู้ว่าจะมีสุดกว่านี้ไหม ดูดิคันนี้แรงเร่งโคตรเยอะ เร่งโคตรแรงอะดูดิ max speed อยู่ที่289 290นะประมาณนี้ max speed ไม่นิ่งนะ ช่วงล่างแบบถือว่าลื่นจัดอะ ลื่นเวอร์อะ ดูดิดูดิ ดูดิไม่กระดกเลยอะ ปกติรถแบบรถกากๆมันจะผ่านตรงนั้นไม่ได้มันกระดกคว่ำไปเลยอะ แลมโบไหวจัดไหวชิวอะแล้วแลมโบถึกจัดด้วยอะ บอกเลยคันนี้สุดๆอะ ทั้งแบบขับดีขับช่วงล่างดีจัดแล้วก็ถึกจัดอะ ดูดิ ชนโมเดลไม่อันนี้ด้วย ไม่ค่อยระเบิดเท่าไหร่ไม่ค่อยระเบิดเหมือนคันเมื่อกี้ เหินถือว่าแบบใช้ได้เลยถ้าเอาไปเล่นเหินอะ โคตรถึกอะดูดิ ลัมโบแบบก๊อตจัด ถ้ามีตังค์แบบจัดคันนี้เลยอะ คันนี้อยู่ที่4,300,000หรือเท่าไหร่ไม่รู้อะคร่าวๆ4 ล้านนี่แหละ มีแต่คันแบบ <laughs> อย่างต่ำแบบ2 ล้าน3 ล้านขึ้นอะแต่ละคันอะ ไม่มีแบบล้านเดียวแล้วอะ โหจัดเลยคันนี้ มีตังก็จัดแหละ แต่ผมไม่มีอะดิ ดูว่ะดูว่ะดูความลื่นของมันว่ะ แต่ว่าเบรก S ไม่ค่อยอยู่นะไม่ค่อยจะ เนี่ย ผมเบรก S ดูดิ ต้อง spacebar ไปด้วย คันนี้ spacebar เบรกดีมาก ช่วงล่างก็ดีจัดอะดูดิดูดิหน้าตลาดอะ โคตรดีโคตรลื่นโคตรเวอร์อะ กันไปเปล่าเอ้า <laughs> รีวิวแบบไม่อวยนะแบบไม่อวยโคตรดีครับ เข้ามือผมจัดอะดูดิ ปกติผมก็เล่นเบรก spacebar drift อยู่แล้ว แล้วรถคือแม่งเหี้ยพังโคตรยาก โคตรตึงโคตรเวอร์อะดูดิ คันนี้แบบเอาไป10 เต็ม 10เลย ไม่น่าจะมีข้อเสียเยอะละ อุ้ยอุ้ย รถมันแรงเกินไปแบบค่อนข้างที่จะไม่เกาะถนนนิดนึง เหมือนเขาเลเวลแบบชิวๆอ่ะ คันต่อไปก็จะเป็นTesla Roadster นะครับ คันนี้ขอบอกเลยว่าบางนิดนึงนะครับ โมเดลก็จะประมาณนี้ครับ สวยจัด คันนี้น่าจะเป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดแล้วแบบ ล้อทะลุโมเดลได้นะ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ช่วงล่างดีสุดแต่ว่าก็มีข้อเสียนะโคตรบางนะ <laughs> เดี๋ยวจะไปลองให้ดู บางแค่ไหนไปดู ผมแบบชนแรงๆเต็ม max speed อะ นี่ <laughs> ไอ้เหี้ยเหลือ68ชนแค่เนี้ย ไอ้เหี้ยชนแบบ3รอบนี่รถไปแล้วอ่ะ รถพังแล้วอ่ะ max speed มันจะอยู่ไหม อยู่นะ ผมไปลองมาแล้ว max speed มันอยู่ที่279นะครับ ไม่ขยับเลย นิ่งๆอ่ะ ช่วงล่างแบบสบายสบายจริงสบายบือแต่ว่าเบรก space bar นี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ น่าจะเบรก S อย่างเดียว นี่ คันนี้ช่วงล่างดีเลี้ยวดีแต่ว่าข้อเสียคือ บางจัด บางมันใจคนเลย <laughs> เดี๋ยว test ช่วงล่าง นี่นะ โคตรดีโคตรเวอร์อ่ะ มันแบบ feel ขับ P1 ที่เป็นเทสลา เนี่ยดีจัดอ่ะดีจัดอ่ะน่าซื้ออ่ะ <laughs> ซื้อพรมแดงไปจูน10เลยจูนถึกอ่ะ บางเกิน <laughs> มันจูนไม่ได้นะพรมแดง ความเร็วถือว่าแบบต่ำสุดในคลาสพรมแดงเลย หรือเปล่า 279 ใน3คันเนี่ย คันนี้ผมให้สัก 9 เต็ม 10 ไป แต่ว่าแบบมันบางเกิน มันบางเกินไป รถพรมแดงมันแบบยิ่งแรงด้วยคุมยากด้วย แล้วพอแบบพลาดชนโอ้โห พลาดชนก็ไปแล้วรถพังอ่ะ นุ่มๆอ่ะคันเนี้ย แต่ว่าอย่าพลาดชนแล้วกัน รถระเบิดอ่ะ อุ้ยรถพังแล้วเหรอขับแป๊บเดียวอ่ะรถพังแล้ว <laughs> รถโคตรบางนะ บางเหมือนใจคน ไอ้เหี้ย ซ่อมได้ปะเนี่ย <laughs> ซ่อมรถได้นี่ ถ้าแบบสมมติถามว่าคันไหนดีสุดผมว่าแลมโบอีกแล้ว อัพก็อตเลยคันเนี้ย แลมโบที่1ไปแล้วแล้วก็ อันนี้ที่2ไป เทล่าที่3เฮ้ยเทล่าที่2เลยเออเทล่าที่2เลยครับ คันแรกอะไรไม่รู้ คันแรกไม่ค่อยว้าวอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวมาลองแลมโบอีกที เจ๋งจัดอ่ะ ไม่รู้ว่าถ้าไปแต่งสปอยเลอร์มันแต่งได้ไหม แต่ว่าคันแรกมันเอาไปแต่งสปอยเลอร์ได้นะ สวยจัดเลย เนี่ยแลมโบเข้ามือจัด แต่งต่ำกว่า4 ล้านแล้วคันเนี้ย ราคาเขา บอกแล้วนะ วันที่28น่าจะเปิดซื้อได้ เวลา3 ทุ่ม ให้แบบเป็นทับซื้อแล้วก็ เลข1 2 3เอาแบบซื้อรถอะ รถพรมแดงอะ4 ล้านเลยอะ สุลต่านซื้อได้นะ ผมซื้อไม่ได้ครับ ตังในตัวมียังไม่ถึงหมื่นเลย โคตรเวอร์เดี๋ยวแบบขับโหดๆให้ดู อุ้ยยังมีชนนะ ไม่พลาดไม่พลาด
I said, baby, you better show me. Tired of these hoes feel like the old me. I remember the last thing you told me. I know you fuck with everybody, so I might move though. Back on my old shit, push it in motion. Pussy so wet, feel like a ocean. You can't play with me, yeah, act like I don't know this. Bitches change, act like I ain't know this.
เหินโคตรนิ่มอ่ะ เหินชิวอ่ะคันเนี้ย โอ้โห ลงไม่นิ่มเท่าไหร่ มันอยู่ที่คนคุมรถมากกว่า ก็รีวิวจบไปละ3คันอะ ลัมโบดีจัดอะบอกเลย ถ้ามีตังค์นี้ซื้อแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ ไม่อยากจะเปิดเผยตังค์ในบัญชีว่ะ เพราะแบบตกใจอะดูดิ เอาเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยว เฮีย2 ล้านนั่นน่ะ ดูดิ2 ล้านนั่นน่ะ เลขศูนย์มันบักเลขศูนย์มันบักมันหายเออ อย่าบอกใครอย่าบอกใคร โอเคไปแล้ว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 
Morocco, London to Ibiza, straight to LA, New York, Vegas and Africa. Dance the night away.